สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักของแต่ละราศีว่าจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเซลเคสค่ะ สื่อพลังว่านะคะในเรื่องของการทำงานคุณจะรู้สึกหงุดหงิด ไม่สบอารมณ์กับคนรอบข้างนะคะ ใครทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยเข้าหูเข้าตานะคะ ต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเรื่อยๆค่ะ เพราะฮอร์โมนในร่างกายตอนนี้แปรปรวนผิดปกตินะคะ เกณฑ์การงานของคุณมีเรื่องที่หนักอกหนักใจนะคะ บางรายถึงขั้นถอดใจอยากจะลาออกให้สิ้นเรื่องนะคะ มีความกดดันเข้ามาหลายทางทีเดียวนะคะ คุณจะมีปัญหากับบริวารเพศหญิง ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์คุณให้ดีนะคะ ในส่วนของการเงินจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ยังมีเงินที่ได้มาโดยเสน่หาหรือการเงินที่ได้จากผู้อุปถัมภ์อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่คุณก็จะมีเงินเข้ามาหลากหลายทางทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูเป็นงานเสริมนะคะ ในเดือนนี้นะคะ งานเสริมทำท่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ในส่วนของความรักดูแล้วไม่ค่อยจะดีนักนะคะ มีเกณฑ์ห่างเหินกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ของการงานนะคะ แล้วก็เดินทางแล้วก็จะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควรก็ขอให้คุณทำใจอดทนให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ